ตัวละครที่ฮิตที่สุดในตอนนี้คงหนีไม่พ้นนางดอเรียเป็นแน่ เพราะฉะนั้นเกมนี้เราก็เลยจะมาเล่นดอเรียในสายเวทล้วนแบบเวทไปเลยอะคือเอาไปเล่นเลนกลางเลยอะ เอา spell อะไรไปดีอะ นี่เลย skill <laughs> กดระเบิดฉ่ำเลยค่ะพี่น้องเอ้ย ดูหน้าค่าตาแล้วทีมเราแพ้แบบหนักเลยค่ะ แบบแพ้ทุกตัวเลยค่ะ EA ก็ CC ซานี่ก็แรงชิบหาย ตัดมาโอ้โห เจอนางเทลอนาถเดินมั่นอย่างนี้ก็โดนสิคะ อ่ะ การเป็น roam ที่ดีไม่ใช่ดิการเป็น mage ที่ดีต้องมาช่วยป่าฟาร์มนะคะ อีนี่มันก็จะมั่นเกินไปเลยนะ ชาลอตไป เก็บมันชาลอต ชาลอตจัดการ เอามาเลย ชาลอตฆ่ามันฆ่ามัน โอ้ตายแน่ๆ เอา ชาลอต first blood oh my god เออ แต่ก็ตายอยู่ดีปะวะ ช่างมันเหอะ ฉันก็ยังจะมั่นหน้าอยู่ต่อนะ มาสิ มาสิ มาสิตอนนี้มาสิ ใครจะตายก่อนกัน เธอหรือฉัน ฉันหรือเธอ ช่วยได้ช่วยได้เหรอ กูพูดยังไม่ทันขาดคำ นี่แหละนะจุดจบของคนมั่นหน้า โอ้โห แล้วคือบุกมาตามมัน เอาไปไกลชิวๆไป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 ไกลๆโอ้เอามังกรกูไปอีก เอาชาลอตเอามัน ชาลอตชาลอตเก็บมัน เชื่อมแล้ว เชื่อมแล้ว execute ชาลอตเอา ชาลอตฆ่ามันเรียนติ เออ เอส และดอเรียเก็บหมดตี้ โอ้ย ฉันได้ combo แล้ว เนี่ย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยอีเดี๋ยวซาดิสจะได้ยาช่วยด้วยโอ้กูรอด กูยังไม่ตาย มาสิ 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 จัดการมัน เออ ชาลอตจะรอดจัดการ เหลือเทล เหลือเทลฆ่ามัน ไม่ได้ ฮิวให้ ฮิวให้ ฉันก็ยังจะมั่นหน้าอยู่ต่อ เออ ก็คนเรามันมั่นอะเนาะ ก็ต้องอยู่แบบคุ้มๆหน่อยไงเนาะ ไปไปชิวๆไปไกลๆอีเอ๋ไปไกลๆ โอ้โห มันเดี๋ยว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 บายบายบายฮิวฮิว execute execute เออโอ้โห double kill ตีป้อมไปเลย ตีป้อมเหอะ โอกาสมาเราต้องตีป้อมไบเก็ตไบเก็ต ace item กูเนาะไปเดี๋ยวเดี๋ยวซานิสซานิสซานิสอย่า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 เข้ามาอย่าเข้ามาออกไปไกลๆออกไปไกลๆจัดการมาเลยชาลอตมาทำหนู เชื่อมแล้ว เดี๋ยวเรียนตีให้ไปเลย จัดการมันฮิว skill หนึ่งโอ้ยอีเอ stun กูโอ้เออเออช่วยด้วยอ่ะช่วยด้วยช่วยด้วย เออเหือมกูก็ยังจะมั่นหน้าอยู่ต่อนะสูเอาชาลอตเกมหมดตี้อะไร กูยังไม่ได้เล่นเลยโอ้โหยังไม่ได้เล่นอะไรเลย เพราะฉะนั้นก็ skill หนึ่งใส่เทลโอ๊ยไม่โดนเลยอ่ะ เดี๋ยวเธอเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน ชาลอตเก็บมัน เอาอุ๊ย ulti เอ๋เอา skill มันไม่เจ็บเลยอะ โอ้โห จังหวะนี้นะฮะ ไบร์ท เอาหวดเข้าไป หวด เออ หวด หวดเข้าไป ซีนกูอยู่ไหน ถามจริง ขอซีนให้เจ้หน่อย โอ้ย สู